สวัสดีครับพบกับนพชัยครับที่ปรึกษาการขายนิสสันครับวันนี้พามาชม NissanAlmera หนึ่งจุดศูนย์ V นะครับรุ่น V สีขาวมุกครับราคารถครับ หกแสนเก้าพัน เท่านั้นครับราคาสีขาวมุกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่ควรพลาดกับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันดีกว่าว่าสวยแจ่มแหลมขนาดไหนเชิญชมกันเลยครับ คันนี้ครับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ V นะครับเป็นรุ่น V นะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Lycan ครับ Lycan Pro ตัวใหม่ล่าสุดของเขานะครับบอกเลยครับว่าสวยสดงดงามมากๆนะครับแต่ว่ารุ่น V นะครับจะไม่มีตัวไฟตัดหมอกนะครับนะแต่ว่า texture นะครับของตัวชุดแต่งคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยแจ่มแหลมมากๆครับให้มิติที่ดูดีและมีราคาแบบสุดๆเลยนะครับนะอ่าแบบนี้เลยครับชุดแต่ง Lycan Pro ตัวใหม่ครับ มีดียังไงนะครับตัวกันชนนะครับขึ้นมาเต็มถึงด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะได้ไม่ไปเป็นสองแถวสามแถวหรือว่า ขึ้นมาแค่นี้นะครับคันนี้ครับ Lycan Pro นะครับขึ้นมาเต็มด้านหน้าเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับกับรถคันนี้ครับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ V คันนี้ครับในส่วนของด้านข้างครับด้านข้างนะครับเป็นล้อแม็กขนาดสิบห้านิ้วมาจากโรงงานนะครับและนำไปปัดเงาให้กับทางลูกค้านะครับ ตัวยางนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับที่มีขนาดนะครับหนึ่งเก้าห้า หกห้านะครับสิบห้านะครับบอกเลยครับว่าให้คุณภาพที่ดีนะครับและมีความคงทนมาจากโรงงานแน่นอนครับ ด้านบนรถคันนี้ครับติดฟิล์มนะครับ Lamina เซรามิกนะครับ ฟิล์มที่ใครๆก็รู้จักนะครับแต่ว่าเป็นฟิล์มเซรามิกนะนะครับคันนี้หกสิบรอบคันนะครับให้อารมณ์ที่บอกเลยว่า ความเป็นส่วนตัวสูงสูงสุดเลยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันทีหลังว่ามองจากภายในออกไปแล้วเนี่ยนะครับสวยสดขนาดไหนแล้วก็ มองแล้วชัดมากขนาดไหนนะครับด้านบนครับติดตัวชุดกันสาดให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยนะครับและในส่วนตรงนี้นะครับความปลอดภัยยังมี เพิ่มเติมในเรื่องของการเปิดประตูรถนะครับตัวเล็บของเราจะได้ไม่ไปแทงตัวเนื้อสีของตัวรถนะก็ยังแถมให้กับทางลูกค้าเหมือนเช่นเคยครับและในส่วนด้านล่างครับชุดแต่ง Lycan Pro ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวสติ๊กเกอร์สีแดงนะครับแต่ว่าบอกนพชัยมาได้นะครับถ้าอยากจะติดตั้งตัวชุดนี้แล้วไม่เอาตัวแถบสติ๊กเกอร์สีแดงนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับแต่งให้ลูกค้าได้แบบนี้เลยครับ มาดูในด้านหลังกันดีกว่าครับด้านหลังของชุดแต่ง Lycan เขาครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์ทรงแนบครับ สีดำเงาครับคันนี้ครับบอกเลยว่าตัดกับตัวรถได้อารมณ์สปอร์ตแบบสวยหรูเลยครับด้านล่างครับเป็นชุดแต่งนะครับ Lycan Pro นะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับมีสองปลายท่อหลอกนะครับและด้านล่างนะครับมีครีบเลี้ยงอากาศ เช่นเคยนะครับตรงนี้ยังมีครีบเลี้ยงอากาศให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับเวลาขับรถเร็วๆนะครับมีทั้ง aerodynamic ที่กดจากตัวสปอยเลอร์ทรงแนบแล้วนะครับก็ยังเลียงอากาศออกท้ายรถ ได้เป็นอย่างดีตรงนี้ด้วยนะครับนะครับก็เป็นการใส่ใจเล็กๆน้อยๆของตัวชุดแต่ง Lycan เขาครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถคันนี้กันดีกว่าครับบอกเลยภายนอก สวยจัดขนาดนี้ให้ความสปอร์ตแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูภายในกันนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนเชิญชมกันเลยครับ ภายในของรถคันนี้ครับทำเป็นสีแดงครับตัดสีดำทั้งคันนะครับนะบอกเลยว่าให้อารมณ์แบบโอ้โหสวยสปอร์ตแบบสุดๆนะครับลูกค้า request มานะครับอยากได้แบบนี้นะน้องนพชัยได้เลยครับจัดให้เลยนะครับและยังไม่พอเพียงแค่นั้นนะครับเรามาดูฟิล์มกันนะครับฟิล์มความสว่างที่มองออกจากภายนอกนะครับนะเอ้ยจากจากภายในตัวรถนะครับมองสู่ภายนอกนะครับ รับรองว่าขับขี่ยามค่ำคืนนะครับให้ความปลอดภัยแน่นอนครับและความปลอดภัยยังไม่เพียงแค่นั้นครับตัวกล้องบันทึกหน้ารถของเรานะครับก็ติดตั้งให้กับทางลูกค้าด้วยเลยลูกค้าซื้อเพิ่มเติมนะครับและ ที่สำคัญนะครับยังนะครับหลบสายไฟให้ด้วยนะครับตัว สิบสอง โวลต์นะครับยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับนะ ในส่วนของด้านหลังนะครับลูกค้าออกแบบตัวเบาะหนังมา เองเหมือนเดิมครับสีแดงตัดดำแถบกลางดำเบาะหัวด้านบนเป็นสีดำครับนะครับลูกค้า request มาและยังไม่พอแค่นั้นครับยังมีกล้องบันทึกด้านหลังด้วยนะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับมีความปลอดภัยรอบคันเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ครับที่ลูกค้าเลือกมาครับนะครับก็บอกเลยครับว่าสวยงามจริงๆครับ ดูรถรอบคันไปแล้วพอจะตัดสินใจได้ไหมครับว่า Nissan Almera นะครับจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของคุณลูกค้าไหมนะครับถ้าเข้าไปอยู่ในหัวใจของคุณลูกค้านะครับติดต่อนพชัยเข้ามาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับพร้อมมอบแคมเปญดีๆสวยๆเด็ดๆแบบนี้ให้กับทางลูกค้าเลยครับนะครับของดีมีคุณภาพนะครับรับรองเลยครับว่า พึงพอใจแน่นอนครับ โปรของนพชัยครับยังมีอยู่มากมายครับ ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรุ่น V นะครับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ V เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะครับ ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน เกือบ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ และ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับนะครับ รถสวยๆ คุณภาพดีๆนะครับ และใช้เงินออกรถไม่เยอะเลยนะครับนะลูกค้าท่านใดที่สนใจครับ ก็ติดต่อนพชัยเลยครับ ใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับนะติดต่อนพชัยได้เลยนะครับหลายหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นการ inbox โทรมาหาหรือเข้าไปดูการทำงานในเพจนะครับ ดู เข้ามานะครับ พูดคุยกันนะครับ บอกเลยครับว่าเดี๋ยวจะให้ แคมเปญดีๆนะครับ ข้อเสนอดีๆนะครับ แล้วก็ การปรึกษานะครับ เรื่องของไฟแนนซ์ดีๆ แน่นอนครับ เพื่อให้ลูกค้าครับ ผ่านไฟแนนซ์ได้อย่างง่ายดายนะครับนะไม่ต้องกังวลนะครับผมนะครับ ถ้ายังไงครับนพชัยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ กับการ รีวิวรถคันนี้ครับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ V สีขาวมุกครับ